ครับสวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำแกง อ่อมกึ๋นไก่กันนะครับผม นี่เป็นกึ๋นไก่ครับล้างแล้วก็หั่น เป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นผักชีลาวแล้วก็หอม มะเขือแล้วก็พริกครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น พริกนะครับผม อันนี้ จะเป็นพริกนะครับ ตำไปเรียบร้อยแล้ว ใช้พริกสดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกรรมวิธีการ ทำกันเลยครับ โอเคครับ เบื้องต้น เทน้ำลงไปในหม้อแล้วเราก็จะใส่พริกครับผม ใส่พริกไปเลยนะครับ ใส่พริกอันนี้ก็จะมี พริกนะครับตะไคร้ นะครับผม ใส่ไปแกงอ่อมครับผมวันนี้ แกงอ่อมเครื่องในไก่ครับเป็นกึ๋นนะฮะ เดี๋ยวเรา วางไว้เลย ทัพพีก็วางไว้เลยครับ โอเคครับผม หลังจาก ใส่น้ำแล้วก็ใส่พริกไปแล้วนะครับผมน้ำเดือดแล้วทีเนี้ย เราก็จะใส่ กึ๋นลงไปครับกึ๋นไก่นะครับผม เดี๋ยวดูกึ๋นไก่ที่ล้างแล้วก็ หั่นนะครับผม ใส่ลงไปเลย นะครับ
ส่งจีนก็ไม่ได้ เพราะจีน
คนครับให้สุก แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงลงไปเลยครับ น้ำปลาร้านะครับผม
จีนมันเหมาหมด
น้ำปลาแล้วก็ ผงนัวครับผงชูรสเดี๋ยวใส่ไปเลยครับผม เดี๋ยวให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำสักหน่อยนะครับ ให้เนื้อใกล้จะสุกนะครับผมแล้วเราก็จะใส่ พวกเครื่องปรุงลงไปนะครับผม เพื่อจะให้ ตัวผงชูรสตัวน้ำปลาตัวน้ำปลาร้านะครับผม เข้ากับตัวกึ๋นนะครับผมซึมซับเข้าไปตัวในตัวเนื้อนะครับ อีกสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จะใส่เครื่องปรุงเข้าไปนะครับผม โอเคครับผม หลังจากเนื้อกำลังจะสุกแล้วครับผมเนื้อกำลังจะได้ที่แล้วทีเนี้ยเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันนะครับ นี่เลยครับน้ำปลาร้า นะครับผม เปิดก่อน โอ้ล่วง ใส่ไปเลย หมดขวดไปเลยครับ ใส่น้ำปลาร้าไปแล้ว นะครับ ทีนี้เรามาใส่ผงนัวครับผงชูรส วิธีการทำนะครับผม ผงชูรสหรือว่าปลาร้าน้ำปลาเนี่ยไม่แน่นอนครับ ไม่แน่นอนไม่แน่นอนหมายความว่ายังไงไม่แน่นอนคือ กะเอาครับผม ทีนี้ ใส่ไปเลย นี่ ผงชูรสนะครับผม ใส่น้ำปลาสักหน่อยครับ น้ำปลาร้าก็เค็มละน้ำปลาร้าหน่อย น้ำปลาอะไร ทิพรสนะครับ อีกหน่อยพอ เกม ใส่ไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็รอให้สุกนะครับผม แล้วก็ใส่ผักเข้าไป game over จบเกมนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการทำ แกงอ่อมกึ๋นไก่นะครับผม ทีนี้เราก็จะใส่ผักเข้าไปครับเมื่อกี้ชิมรสชาติแล้วโอเคใช้ได้นะครับผม ทีนี้ น้ำเดือดปุ๊บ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 เราก็จะใส่ผักเข้าไปครับผม นี่ผักที่เราเตรียมไว้ครับใส่ไปเลยครับผมแล้วเราก็จะทำการ ถอดปลั๊กปิดไฟนะครับผม เหลือ หยิบซะหน่อย นะครับ ใส่ไปแล้วผักทีนี้คนซะหน่อยคนซะหน่อย โอ้โหกลิ่นหอมของ ผักชีลาวนี่ออกมาเลยครับกลิ่นหอมมาก มะเขือนะครับ เป็นไงครับใส่ผักเข้าไปแล้วหน้าตาโอเคเลยเนี่ย โอเคครับผม อันนี้เป็นกรรมวิธีหรือขั้นตอนการทำ แกงอ่อมกึ๋นไก่นะครับแบบง่ายๆนะครับผมแบบบ้านๆของเราเลย นะฮะอีกสักพักนึงเดี๋ยวเราก็จะไปตักกินกันครับผม นี่เป็นหน้าตาในการหรือ หน้าตาในการทำแล้วก็วิธีการทำแบบง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมากครับผม ขั้นตอนการทำนะฮะ แกงอ่อมกึ๋นไก่ครับผมใส่ผักชีลาวนะครับผมใส่ผักเข้าไปแล้วครับผม